ทำไมต้องยกขา เฮ้ย ฮะ
ปลาอะไรไม่รู้
ปลาใช่ไหมน่ะ
ปลา
คือเราเอาเศษหญ้าแห้งนะครับโยนลงไปนะครับ หรือปลามันตกใจขาหมิว เหมือนคันซ้ายกินเลยเปาเอ้ยเปาซ้ายอ่ะ ขวาด้วยขวาด้วยเปาเร็ว เร็ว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 เปาโอ้ยหล่นน้ำไปเลย อยู่เว้ย เฮ้ยมันได้ทีสองคันเลยมิวมิวเร็วมา
ช่วยก่อนหน่อยช่วยก่อนหน่อยเร็ว คันนี้คันนี้คันนี้
ปลาเข้าแล้วสนุกนะฮะ
นี่ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ย
ผมเกี่ยวลูกตามา
โอ้ย
นี่ก็เกี่ยว
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้ตกปลาอะไรดี
วันนี้มาตกปลานิลค่ะ
มาหาปลานิลนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเห็นว่าเตรียมอาหารมาทำด้วยใช่ไหม
ใช่
เหมือนมาแคมปิ้งเลย ไป รำกับไฮเกตครับแค่นี้พอครับวันนี้ ทำไมต้องยกขา เฮ้ย ฮะ
ปลาอะไรไม่รู้
ปลาใช่ไหมน่ะ
ปลา
คือเราเอาเศษหญ้าแห้งนะครับโยนลงไปนะครับ หรือปลามันตกใจ ขาหมิว
ต้องหากิ่งไม้เปล่า
เออเอา
ระหว่างรอปลากินเบ็ดนะครับก็ จุดเตานะครับเดี๋ยวย่างหมึกใช่ไหมวันนี้เตรียมหมึกมาย่างนะครับหนวดหมึกเมนูโปรดของพวกเราเลย
ไม่ได้กินนานแล้ว
เหมือนคันซ้ายกินเลยเปาเอ้ยเปาซ้ายอ่ะ ขวาด้วยขวาด้วยเปาเร็ว เร็ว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 เปาโอ้ยหล่นน้ำไปเลย อยู่เว้ย <laughs> ไม่ได้เปิดเบรกเหรอ <laughs>
ซกเลย
อยู่ว่ะ เฮ้ย
โอ้หลุด
หลุด โอ้ไหนขอดูไม้หน่อย เป็นห่วงไม้อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ยังรอด ยังรอดอยู่
<laughs> ควันเข้าหน้าใช่ไหม ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะฮะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ส่วนพวกเรานี่เรียบร้อยครับ ทั้งไข้ทั้งหวัด มาครบ
โห
นี่หนวดหมึกครับ เมนู สุดโปรด กิโลเท่าไหร่มิววันนี้340 บาท
หนูก็เองหนูจุดเองเลย
นี่เปาทำคนเดียวเลย
นะ
อะไร ปลานิล
ไม่ได้เกี่ยวนะครับ
เกี่ยวอ่ะ เกี่ยว
รับแรก ไม่
มัวแต่ไปคุยกับผู้ชาย ไม่หมด
เพื่อนโทรมาพอดีโอ้โห
โอ้โหย ลูกค้าหนีหมด
<laughs> พี่เมียครับพี่เมีย
ล่าสุดมีแฟนครับ แล้วก็คุยกัน นอนดึก ไม่หลับไม่นอน นัด 8:30 ครับ 8:30 ตื่น แล้วบอกว่าจะช่วยพ่อตั้งเครื่องครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งครับ เพิ่งตื่น มา 10 โมงได้ไหม เริ่มแล้วครับ
ก็ผมโทรถามพ่อแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
พ่ออะไร
แฟนคนไหนต้องเปิดรูปให้ดูถึงจะหาย
ไหนขอดูรูปแฟนดิแฟนคนไหนทำเปาเสียคน
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร
อะไรผมไปนั่งบ้านพี่มั้งผมไม่คุยกับแฟน
นอนกี่โมง
ตีสองตีสาม
นอนตี 2นี่ไงแล้วก็มาอ้างพ่อตลอดพ่อให้ช่วยตั้งเครื่อง
อ่ะก็เรื่องจริงพี่
พอไปถึงบ้านไม่เห็นเจอพ่อเลย
ก็เพราะผมไปวิ่งงาน
อ้าวก็ไม่ได้ตั้งเครื่องไง
ก็เดี๋ยวกลับมาตั้งอ่ะ
ตั้งกี่โมง
ก็เดี๋ยวถ้ากลับมาก็ไปเลย
แม่บอกว่าเปายังไม่ตื่นค่ะเพิ่งตื่น
ต้องตัวมันเล็กจังวะ
สายวิ่งแล้วอุ้ยตึงเปียะ
เอาเน้น
ตึงเปียะเลยตัวเนี้ยสายวิ่งแบบเนิบๆเลยครับน่าจะเข้าปากนะเฮ้ยปลาช่อนแน่เลย
ใช่ปะ
หัวปลานิล
จะบอกนะ
เห็นฟองเจียวอีกแล้ว เฮ้ย แต่ไซส์สวยนะ เปาปลาเกียว นี่ หมดแล้ว อุ้ยตึงดีจังเลยเกี่ยวอีกหรือเปล่า
เกี่ยว
เฮ้ย เกี่ยวจริง หรือว่าการตกตะกร้อแบบนี้เขาใช้วิธีการเกี่ยวกัน
ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ดิ
ถือว่าได้ปลา
เออเฮ้ยแต่มันได้นะมันได้ดีด้วยเพราะปลานิลน่ะมันอมแล้วมันพ่นออกอมแล้วพ่นออก เออถ้ามันว่ายผ่านนี่มันเกี่ยวเลยหรือเปล่า หนวดมันใหญ่มากใช่ไหม ต้องใช้มีดคอยผ่าคอยบั้งจะได้สุกทั่วถึง เฮ้ยเข้าปากแล้ว น่าจะตาบอดหรือเปล่าตัวนี้ เกี่ยวสามเข้าปากหนึ่ง
วันนี้มา
มาแล้ว เอาละครับเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะปลาใหญ่เริ่มเข้าแล้วครับ
มาค่ะ FC กินหมึกย่างกันหนวดโตๆย่างแบบไม่แห้งมาก
โอ้โห ดำปีเลยบอกไม่แห้งมาก
มันแห้งนอกไงแต่ข้างในมัน
อ๋อ
ฉ่ำอยู่เห็นไหมเห็นไหม
หนวดนี้เราหาซื้อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเวลาแบบว่าตามร้านหมึกย่างเนาะ
ใช่
เพราะมันแพงเนาะนี่เราซื้อมากิโล300-400โอ้ยหนวด
ไปแล้ว
ยังไม่ทันจะกลืนลิ้มรสอะไรเลยทำไมมันเวอร์ขนาดนี้
มันรสน้ำจิ้มแล้ว
มันพูดอะไรนะ
มันรสน้ำจิ้มแล้วไงหมึกก็แบบ ขาดเลยเมื่อกี้ โอ้ยที่ของแซ่บเลย
เหรอ
เผ็ดดี
น้ำจิ้มสามรสครับสีแดง หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด หวาน ไม่หยุดสักทีเปาเอ้ยมานี่มาเร็ว เปามาลองชิมที่กินได้เปล่า เปาไม่กินเผ็ด เฮ้ยมันได้ทีสองคันเลยมิวมิวเร็วมา
พี่กอนหน่อยพี่กอนหน่อยเร็ว คันนี้คันนี้คันนี้
ปลาเข้าแล้วสนุกนะฮะ
อะไร
โอ้ย
ผมเกี่ยวลูกตามา
เกี่ยวข้าง เกี่ยวสวย
หนอดหนอดหนอด
เอาน้ำจิ้มเขียวครับรสชาติเบา
จวดจวด อร่อย
ๆ ปลาก็กินดีปลาหมึกก็อร่อย
อย่างแซ่บ
หาอะไรทานกันด้วยนะครับ FC มาครับมาดูผลรวมครับนี่ครับปลานิลล้วนๆเลยครับวันนี้ ตกไปกินไปนะฮะประมาณ10ตัว สุดยอด
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เปาเกี่ยวปลาดีมากฮะ <laughs> ให้เกจินดามณีนะคะ แล้ววันนี้ก็อิ่มแล้วค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย